สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Triumph นะครับ Bonneville ที ร้อย Classic นะ คันนี้เป็นตัว Air Cool นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก ตอนนี้นะครับวิ่งมาแล้วที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ รถสวยๆเลย คัสตอมมาสวยๆนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนเลย คันนี้สภาพดีวิ่งน้อยมีของแต่งแล้วเอาคันนี้เป็น ที ร้อย Black ด้วยนะครับ คันนี้จะได้ท่อแต่งนะครับ เป็นทรง บี ซี นะครับ Business Custom มีชุดเซอร์ ชุดฝาครอบสเตอร์แต่ง บังโคลนท้ายแต่งนะครับ พร้อมไฟท้าย มีที่จับมาแล้วด้วย ไฟ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ฝาถังน้ำมันแต่ง สวยๆเลย สภาพจัดทรงมาอย่างสวยเลยนะครับ มีกันแคลงล่างแต่งนะครับ บังโคลนหน้าแต่ง ชุดแฮนด์พร้อมชุดตุ๊กตาแต่งนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่ง กระจกปลายแฮนด์แต่ง นี่ตุ๊กตานะครับ มีกระจกปลายแฮนด์ด้วย สวยเลยนะครับ มีขาจับไฟหน้าแต่ง ชิวหน้าแต่งนะครับ ของแต่งเยอะมากคันนี้ สภาพสวยๆเลย ไฟเลี้ยวหน้าแต่งด้วยนะครับ บังโคลนหน้าแต่ง จัดทรงมาสวยๆ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เรารับประกันให้ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ขี่ล้อได้เลย มีชุดแฟริ่งข้างนะครับ ตัวนี้เป็นของแต่งเช่นกัน คันนี้จะเป็นรถ wrap สีมานะครับ ที่เห็นสีเทานี่เป็นสี wrap มานะ wrap มาสวยๆเลยนะครับ งามเลย ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราฟังเสียงกันก่อนนะครับ เสียงท่อโหดๆเลยนะครับ คันนี้เป็นท่อ Full System นะครับ ใครสนใจคันนี้หรือว่ารถสวยๆของที่ร้านเรานะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี โปร ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ไอ จี ไลน์ ของทางร้านเรา เค พี Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ